สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPhone TV ทุกคน วันนี้มีข่าวของ Samsung Galaxy Note 5 มาฝากกันเมื่องานเข้าอีกแล้วครับ คราวนี้เป็นการกดปากกาออกมาแต่สปริงเด้งหลุดออกมาเองซะอย่างนั้น โดยปากกา S Pen ใน Samsung Galaxy Note 5 ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยการไม่ต้องใช้เล็บแงะออกมา เปลี่ยนมาใช้แบบการคลิกแล้วปากกาก็จะเด้งออกมาเอง แต่นั่นก็ไม่ได้มีแค่ข้อดีนะครับเพราะมีคนดันทะลึ่งเอาปากกาไปเสียบผิดด้าน แล้วก็ดึงออกมาไม่ได้ เกิดปัญหาไปซะอีก หลังจากที่ข่าวเริ่มเงียบลงครับ ตอนนี้ก็เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เล่าว่า Note 5 ของเธอเนี่ยซื้อมาได้ 1 เดือน แล้วก็จะกดปากกา S Pen ออกมาใช้ แต่ดันเด้งออกมาเฉพาะตูดของปากกา พร้อมสปริง แต่ตัวปากกายังติดอยู่ในเครื่องซะอย่างนั้น เธอจึงนำเรื่องนี้มาโพสต์ลงเว็บไซต์พันทิปครับเพื่อขอคำแนะนำหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่จาก Samsung Mobile Support เข้ามาตอบคำถาม แนะนำให้เธอไปให้ช่างดึงปากกาที่ติดอยู่ในเครื่อง Note 5 ออก และทางศูนย์จะเปลี่ยนปากกาด้ามใหม่ให้แทน ซึ่งการนำเอาปากกาออกก็อาจจะต้องแกะเครื่องนะครับ แต่ทางนี้ยังไม่ทราบถ้าดึงแบบปกติแล้วก็จะดึงออกได้หรือไม่ เพราะว่าทาง Samsung Galaxy Note 5 มีกลไกที่ล็อกปากกาไว้อยู่ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องเอาใจช่วยหญิงสาวคนนี้ให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็คงต้องดูท่าทีของ Samsung กับเรื่องราวอันนี้กัน อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPhone TV แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ